สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเกมพากินนะครับผมและคลิปนี้นะครับผมจะชวนทุกคนมากิน แซลมอนกุ้งสดแช่น้ำปลาร้านะครับผมและก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาทำน้ำปลาร้าแช่แซลมอนก่อนเลยนะครับตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์แล้วก็เครื่องปรุงไว้ครบเลยนะครับทุกคนก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับผมสำหรับทำน้ำปลาร้าแช่แซลมอนแล้วก็กุ้งสดในวันนี้นะครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องใส่กระเทียมครับ อันนี้สูตรใครสูตรมันนะครับผม ผมก็จะประมาณนี้นะครับ ใส่กระเทียมครับผมส่วนพริกนะครับผมจะใช้พริกแห้งแล้วก็ไปคั่วนะครับผมแล้วก็ไปปั่นนะฮะมันจะได้ความหอมของพริกนะครับ แต่ก็จะใช้พริกแดงด้วยนะทุกคนนี่อันนี้ก็พริกแดงครับใส่ไปเลยครับ แต่ใส่ไม่เยอะครับผมจะเน้นพริกแห้งมากกว่านะฮะอันนี้ก็ตำครับผม ตำให้ละเอียดครับ วันนี้ถอยครกมาใหม่ด้วยนะทุกคนนี่ <laughs> วันนี้ซื้อครกใหญ่มาใหม่ครับ ประเดิมเลยครับผม ทำน้ำจิ้ม น้ำปลาร้าแช่แซลมอนกุ้งสดกันเลยครับ ก็จะเหมือนน้ำส้มตำนะทุกคน ก็ไม่ต่างกับน้ำส้มตำครับ นี่ก็เป็นพริกครับผม ใส่ไปเลยครับ อยากเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ใส่ตามใจชอบนะครับ นี่ก็คือน้ำตาลปี๊บครับผม ผมจะใช้น้ำตาลปี๊บนะครับใส่ลงไป อยากได้ความหวาน เพื่อนๆคนไหนชอบหวานก็ใส่หวานเยอะๆหน่อยนะครับส่วนผมเป็นคนชอบแบบเปรี้ยวหวานผมก็จะเน้นเปรี้ยวเน้นหวานหน่อยนะครับ ถ้าพีก็จะหักเลยนะฮะ <laughs> อันนี้ก็น้ำมะนาวครับผม บีบมะนาวใส่ลงไปครับ หอมมาก ใส่ประมาณ ลูกหนึ่งหรือสองลูกก็ได้ครับทุกคน แล้วแต่เรานะครับ ชอบรสไหนแบบไหนก็ใส่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่น้ำปลานิดนึงครับทุกคน พอได้กลิ่นของน้ำปลานะครับ นี่ครับผมขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้าครับผมใส่ไปเลยครับ นี่ ต่อไปก็คนครับทุกคน คนให้เครื่องเข้ากันครับ ทางน้ำตาลน้ำมะนาวน้ำปลาร้า นี่ ก็ได้ประมาณนี้ครับ ให้ทุกคนดูครับ โค้กใหม่นี่หนักจริงๆครับนี่ฮะทุกคน เดี๋ยวตักให้ดูเลยครับ เข้มข้นแบบนี้ หอมครับเดี๋ยวชิมก่อนนะฮะ ขอเปรี้ยวอีกนิดนึงครับ ชอบเปรี้ยวๆหน่อย สุดยอดครับผมเดี๋ยวเราก็จะนำ น้ำนี้นะฮะน้ำปลาร้าเนี่ยนะครับผมไปราดแซลมอนกันนะครับผมไป ผมจะตักราดไว้บริเวณขอบนะครับผม ตรงนี้นะฮะ จี๊ดจ๊าดครับผมจี๊ดจ๊าดน้ำปลาร้านัวๆนี่ฮะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผมสำหรับแซลมอน กุ้งสดแช่น้ำปลาร้าของเราในวันนี้นะครับ สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็กลับมาพบกับเรา3คนอีกแล้วนะครับผมเกมน้องนนท์แล้วก็น้องมิกนะครับวันนี้เรา3คนนะฮะจะชวนทุกคนนะครับมากิน กุ้งแล้วก็แซลมอนแช่น้ำปลาร้านะครับผมวันนี้เป็นกุ้งอีกแล้วก
กุราดำ
ุ้ งกุลาดำนะครับผมหลังจากที่เรากินคลิปก่อนติดใจนะ
อร่อย
จิตใจ
อร่อย
ครับผมเน
ครับหวานหวานื้
มาก
อมันหวานครับผมวันนี้แช่น้ำปลาร้าครับผมนี่เข้มข้นมากครับผม
แซ่บๆครับ
มาเดี๋ยวเรามากินกันเลยครับผม
ขอกุ้งก่อนแล้วกันชอบ
กุ้งอันนี้
สายกุ้งกันทุกคนเลยนี่
ใส่กุ้งกันนะครับผมแต่พี่อยากกินแซลมอนก่อนเลยเพราะว่าแซลมอนของเราวันนี้ ดูจากสีครับผม
เป็นลายเลย
สีสดงดงามแล้วก็น่าจะอร่อยมากๆเลยนะครับ มาครับทุกคนครับกินด้วยกันครับผม นุ่ม เนื้อ
ละลายในปาก <laughs>
แซลมอนวันนี้ซื้อมาเติมจากเมื่อวานนะ เมื่อวานไม่พอแล้วก็วันนี้แบบแซลมอนแบบน่ากินมาก กุ้ง
เอ้ยไอ้รู้สึกว่าวันนี้สีสวยกว่า
ใช่กุ้งต้องใช้มือครับ
มันไม่ได้ถ้าใช้ตะเกียบอะ <laughs> เดี๋ยวหลุด
<laughs> นะครับทุกคนครับกินด้วยกันครับผม
ไอ้ลองกิน
กุ้งแซ่บๆ
ไอ้ลองกินกุ้งแบบบ่ต้องจิ้มอ่ะ
หวานเลยเหรอ
เอามา
ลองก่อนจะรู้
หวานๆกุลาดำอ่ะ
เออลองก่อน
หัวข้าวเลย
แซ่บคักขนาด
บ่ต้องจิ้ม
หมายถึงกุ้ง
อันนี้ยังไง
อันนี้น่าจะเป็นเนื้อของเมื่อวานนี่ใช่ไหม
ใช่อยู่ข้างล่าง แต่วันนี้เราซื้อมาใหม่ครับข้างบนอ่ะ
รู้สึกว่าของใหม่สีสวยกว่า
เขาไม่สีสวย เกรดดีวันนี้
แต่มันก็อร่อยเท่ากันนะทุกคนนะ
นี่ ของดี
แซ่บ ไปทำการบ้านมายัง
<laughs> ลืมเลย
ไม่ทันละกินไปแล้ว
ใช่
ต้องอดกินนะเนี่ยปกติถามเนี่ยวันนี้ต้องอดกินนะทุกคนเพราะว่าเมื่อวานบอกแล้วว่าแซลมอนมีประโยชน์ยังไงให้ไปถามข้อมูลมาแล้วก็ถ้าตอบไม่ได้จะอดกินนะวันนี้แต่วันนี้กินไปแล้วครับไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปหน้าก็ได้
คลิปนี้อนุโลมก่อนมันก่อน
ลืม อุโลอนุโลมกัน
อืม
สายกุ้งไม่ควรพลาดนะครับทุกคนกุ้งกุลาดำ
ใช่
ใช่
อร่อยมาก
กินแบบสดๆยังได้เลยแบบบ่ต้องจิ้มหน่อยนะ
ไม่กินดีกว่า
มันหวานนะ
ไม่จิ้มมันจะออก
เป็นไง
แบบ จืดๆ
นะ
มันบอกไม่ถูกครับทุกคนลองต้องลอง
กรึบกรึบกรอบกรอบ หนึบหนึบ
วันนี้น้ำตำแซ่บ
อืม ฝีมืออ้ายมันก่อน
นี่น้ำแต่ออกเค็มๆหน่อยวันนี้
เพราะพี่เกม
ถ้าจิ้มกับแซลมอนมันก็จะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เพราะว่าแซลมอนมัน ต้องกินกับวาซาบิหรือว่าซีฟู้ด
ใช่
ถ้ากินกับกุ้งมันจะเข้ากันได้ดีครับน้ำตำแบบนี้ น้ำปลาร้าแบบนี้
เริ่มเหงื่อแตกแล้วนะทุกคนนะ
แต่ก็อร่อยมากครับ
อ้ายตลอดเลย
นะ
หวานเจี๊ยบ
ชอบกุ้งอ่ะ
ใช่ มันแบบ
ไม่ชอบกุ้งอย่างเดียวนะคนชอบปลาด้วย ชอบทั้งสอง
สรุปชอบสองอย่าง
เราถอนยางเลยกะ
ใช่ หลายใจ
หลายใจ <laughs> คนหลายใจ แซ่บ
ผักหมดเฉยเลย
ผักหาย หายหมดเลย
ผักไม่พอวันนี้ ใครอยากกินกับวาซาบิใครอยากกินกับวาซาบิบ้าง
ไม่อายคนเดียวล่ะ
มันขึ้นดี ถ้ากินแซลมอนไม่กินกับวาซาบิมันยังไงไม่รู้ครับ
มันต้องตัดหน่อย
ใช่มันต้องอย่างนี้
มันก็ชอบนะแต่ว่าถ้าใส่เยอะมันจะแบบ มันจะบ่อร่อยต้องใส่พอดี
อ่ะ
แต่ไอ้รู้สึกว่าไอ้เกมนี่จะชอบวาซาบิมากเลย
แล้วก็จุ่มนิดนึง
กินทีไรน้ำตาไหลทุกที
ใช่
อย่าไปให้ไอ้อย่าไปให้
มันต้องมีกลิ่นแบบนี้ทั้งนิดนึงถึงจะอร่อยไง
เดี๋ยวไปให้
ไม่เอาไม่ร้องโตแล้วไม่ร้องไม่ร้อง
อันนี้ไม่ค่อยขึ้นอันนี้ไม่ค่อยขึ้น
ใส่ตู้เย็นไง
อือหือ ใส่ปากเลย
<laughs> อันนี้ไม่ค่อยขึ้นนี่ใส่แบบนี้
โอ้
คน
กินไปได้ไง
แล้วก็พับขึ้นแล้วก็จุ่มกับ น้ำปลาร้านิดนึง นะครับทุกคนครับ
ขึ้นก่อน
ขึ้นนิดหน่อยกำลังพอเหมาะ มันไม่เยอะเหมือนเมื่อวาน เมื่อวานนี่โอ้โห
อืม ก็นิดนึง
กินแรงมากเลยนะ
เป็นแบบ เมื่อวานนะไอ้ที่เปิดอะที่ไอ้เกมเปิดอะเนาะ ได้กินมานี่เลยอะ
ตึง สายกุ้งไม่ควรพลาดครับทุกคน
ถูกปาก อร่อย เอา ไข่กุ้งอ่ะ
อร่อยมาก
ที่กิน
แซลมอน
สายปลาแซลมอน <laughs> ปกติก็ชอบกุ้งเลยครับผมแต่วันนี้กุ้งมีเนาะ
โอ้โห ไอ้ใส่ โอ้โห
จะได้ถึงใจนน
เขาชอบกันจริงๆนะเนี่ย
ไงมันต้องแบบนี้
แต่เขาบ่อยบ่อยบ่ สองคนเราโนโน เยอะเกิน
ไม่ไหนบอกไม่ขึ้น
อืม
ขึ้นเลย ขึ้นหลายรอบด้วย
บอกให้กับไอ้ไงแล้ว ไม่เอาไม่ร้องสิ
เดี๋ยวลอง
ลงปะ
<laughs>
หน้าแดงกำเลย
ไหนบอกขึ้น
ขึ้นเหรอ ขึ้นน้อยหนึ่ง
เดี๋ยวพอกินได้อยู่
ไม่น้อยมั้ง
เมื่อวานแรงกว่านี้ มึน
จับยากครับใช้ตะเกียบก็ไม่เป็นครับผม ปกติเราต้องใช้ตะเกียบฝั่งนี้นะมันนี่มันยังคีบง่าย <laughs> กลับด้านไปเลย
อืม
สุดยอด
นะคนละหนึ่งชิ้นพอดีเลยครับ
เออแล้วนะบอกมาขึ้นอ่ะ
เด็ดมากเลย
เริ่มอะไร
ว้า
ขึ้นอยู่ <coughs> โอ้โหลงอก
ดูซี่ดูซี่บอกแล้วอย่าหายใจเข้าไป เหมือนจะร้องไห้เลยไอ้ แสบมาก
จัดน้ำตำเยอะ
มา คำสุดท้ายท้ายสุดครับทุกคนหมดแล้วแป๊บ
ๆพร้อมกัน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 
เกลี้ยง
นึงอันนี้นิดนึง
ไม่เหลือเลย
พร้อมกันพร้อมกัน
ของอร่อยจริง สักครู่นะครับ
ปิดฉากนะทุกคนนะ
ปิดฉาก โอ้ยน้ำตำเลยเยอะมากเลย
แซ่บมาก
ห่อกลับบ้าน
น้ำตำนี่เก็บเอาไว้
ห่อกลับบ้าน
ทำอะไรพรุ่งนี้ต่ออีกไหมเนี่ย
ไม่ตามใหม่ดีกว่า
เสียดาย นี่ฮะทุกคนกินด้วยกันครับผม
หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม
เดี๋ยวไม้เดี๋ยวจิ้มตาแล้ว
อืม
นุ่ม ละมุน
ละลายในปาก
หวาน
หวานมัน
จะ ได้วาซาบิไป
ตอนนี้ผมอยู่บนอวกาศนะทุกคนได้กินแซลมอน
ลอยขึ้นไป
แซลมอนนุ่มมากครับ
โอ้แต่ตอนนี้น้ำตาไหลไม่ไหวแล้ว
โอเคครับผมวันนี้ก็มากิน แซลมอนแล้วก็กุ้งสดแช่น้ำปลาร้าครับผมอร่อยมากครับทุกคน
สุดยอด
โดนจิตใจแล้วไปเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมกับน้องๆขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะฮะและพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ดีครับ